โจทย์ผสมระหว่างสามเหลี่ยมคล้ายกับตรีโกณมิติทำอย่างไร มาดูกัน
นะฮะมา โอเคอันนี้คือ E นะครับสามเหลี่ยม DBE นะครับ จะหายังไงดี โอ้โหนะครับ มาดูว่าเส้นขนานคือเส้นไหน เส้นนี้ครับ เส้นนี้ AC ครับ AC ขนานกับ DE นะฮะ AC ขนานกับ DE ใช่ไหมทำให้นะครับเกิดสามเหลี่ยม2รูปที่คล้ายกัน ก็คือสามเหลี่ยมรูปแรกครับ ก็คือสามเหลี่ยมเล็กก็คือ DBE นะครับ DBE คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไรครับ ABC นั่นเอง สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ โอเคทฤษฎีของสามเหลี่ยมนะครับ เป้าหมายคือต้องการหาตัวแปร x ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น1 2คูณฐานคูณ0ทำไงเนาะ มาดูครับไอ้ด้านที่คล้ายกันก็คือด้านนี้ครับ นี่ด้านนี้ด้าน x เนี่ยด้านแนวนอนนะฮะคือ x อ้าวสามเหลี่ยมใหญ่ล่ะสามเหลี่ยมใหญ่คือด้านนี้3นะต่อมาแนว เอียงบ้างนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากบ้างล่ะด้านตรงข้ามมุมฉากสามเหลี่ยมเล็กก่อน x บวก1สามเหลี่ยมใหญ่ตรงข้ามมุมฉากคือ6นะฮะ เราเอา2เอา3คูณตลอดก็ได้เอา3คูณตลอดนะฮะจะได้ตัดทอนง่ายๆนะครับ3 1 3 2ฝั่งนี้เหลือ3เหลือ2ใช่ไหมเอา2มาคูณไขว้กับ x ก็จะเป็น 2x นะฮะเหลือ x บวก1โอ้ง่ายเลยครับอันนี้ย้าย x มาลบเหลือ x เดียวนะครับ 2x ลบ x เหลือ 1x เท่ากับ1ไปโอเคได้ x เป็น1นะฮะ ได้ x เป็น1แล้วนะฮะตัวนี้ ถ้าเราจะหาพื้นที่ก็1กับ2คูณฐานคูณสูงสูงให้เป็น y หรือ b be คือ y จะหาสูงยังไงก็คงต้องใช้ มันมีสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้ใช่ไหม แสดงว่าเราจะต้องหามุมให้ได้มุมตัวนี้ต้องคล้ายกันแน่ มุมตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมุม A กับมุม D dog เนี่ยต้องคล้ายกันแน่นอนเท่ากันแน่นอนนะครับ ทำไงดีล่ะเราก็ใช้ตรีโกณมิติในการช่วยนะครับช่วยในการทำดูสามเหลี่ยมใหญ่ก่อนสามเหลี่ยมใหญ่แล้วสามเหลี่ยมใหญ่ใช่ไหมสามเหลี่ยมใหญ่เราคืออะไรฮะ มันคือสามเหลี่ยมมุม A ใช่ไหมมุม A เรานี่3อันนี้6นะฮะ เรารู้อะไรเกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิติเรารู้ด้านนี้อันนี้ด้านชิดแน่นอนนะด้านใกล้ๆคือชิดอันนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากด้านฉากนะชิดฉากคืออะไร ชิดฉากเหรอ ชิดฉากคือ cos ครับนะชิดฉากคือ cos theta cos A ได้ cos A ก็คือ3ส่วน6 3ส่วน6คือ1ส่วน2มุมอะไรที่ทำให้ cos เป็น1ส่วน2เหรอ มุมอะไรก็ตอบมุม60มุมอะไรที่ทำให้ cos เป็น1ส่วน2คือมุม60โอเคตอนนี้เรารู้แล้ว cos 60ได้1ส่วน2เนาะ แสดงว่า มุมนี้ก็ต้องเป็นมุม60แน่นอนถ้าจะหา y ทำไงล่ะ ถ้าจะหา y ก็ใช้อะไรครับอันนี้ด้านข้ามนะด้านข้ามอันนี้ด้านชิดใช่ไหมด้านชิด ข้ามชิดคืออะไรข้ามชิดคือ tan งั้นเราใช้ tan 60มาเท่ากับนะเท่ากับอะไรy ส่วน x tan 60ได้ square root 3นะครับ รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมรู้นะรู้นะ y ไม่รู้นะครับ x คือเลข1คูณควายงั้น y ตอบอะไรครับความสูงของสามเหลี่ยมตอบ root 3ไป ดังนั้นข้อนี้นะครับการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม DBE นะครับก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับสามเหลี่ยม DBE ก็1ส่วน2 1ส่วน2คูณฐานก็คือ1สูงก็คือรูท3งั้นข้อนี้ตอบเลยครับ square root 3ส่วน2ไปโอเค